นะหมายถึงว่าเตกินอย่างนี้เขาถามว่าทำไมเตดู healthy เกินไปแต่เตเป็นอย่างนี้จริงๆแต่กินน้ำ
เพราะว่าได้จากยา
ผึ้งทุกวันทุก
ไม่เดี๋ยวนี้ drop ลงไปแล้วน้ำผึ้งเพ
คือทุกที่ที่เตไปนอนค้างอ่ะจะต้องมีน้ำผึ้งอยู่ที่นั่นทุกที่อ่ะไม่เชื่อถามอาร์มได้
ราะว่าอ่ะสองอันนี้ได้จากย่าน้ำผึ้งได้จากปู่ปู่จะชอบกินน้ำผึ้งเดือน5ครับ ที่น้ำผึ้งเดือน5เนี่ยดีเพราะว่า เดือน5เป็นเดือนที่แล้งน้ำครับแล้วพอแล้งน้ำอ่ะดอกไม้เขาเรียกว่าน้ำหวานในเกสรดอกไม้มันจะเข้มข้นเป็นพิเศษเขา get ไหมฮะ get มันจะแบบเหมือนพอ
พูดช้าๆอ่ะ
น้ำมันน้อยอ่ะน้ำหวานก็เลยข้นขึ้นเพราะฉะนั้นน้ำผึ้งเดือน5เลยเข้มข้นที่สุด ใช่เพราะเดือน5มันเดือนแล้ง
พี่พึกมาด้วย brand ambassador ก็มานิววี่เต ตะวัน
แล้วก็นี่ครับอันนี้ที่ผมจะกินคู่กับจูข้าวสาลีอ่ะที่เด็กๆทุกคนคุณน่าจะเคยกินคือ Nestle Cerelac รู้จักปะ Nestle Cerelac
เออ เออเออ
แต่ว่าผมจะกินคู่กับอันนี้ก็คืองาเป็นราชินีแห่งธัญพืชเลยครับมันหอมผมชอบกินเพราะมันหอมดีแล้วเวลากินนะครับก็ชงใส่นมแต่ว่าเอานมเทออกมาแล้วก็เอาเนี้ยคนๆแล้วกิน
หมายถึงอะไรเทจมูกข้าว
เอาสองเนี้ยเท
กับงาดำอ่ะเหรอ
อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะใช่อร่อยอร่อย
อืม
ใช่
อ่ะคราวหน้านะถ้าแฟนคลับไม่รู้ซื้อขนมอะไรซื้อขนมไปเตเตจะ กินไม่ค่อยจุเท่า
และที่สำคัญเพื่อนรักของผมอีกหนึ่งคนคือพี่ออฟ
สิ่งนี้ เพื่อนรักนะ
วันรับปริญญาผมหลายคนอาจจะให้ดอกไม้
เออ จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆตลกมาก
ให้ดอกไม้หรือให้อะไรแต่ออฟจุมพลครับซื้อให้ผม คืออันนี้ เป็นผงๆอ่ะอันนี้
อยากพี่
ไม่ใช่เรือหมด
ชาบอกว่าเออเตพี่อยากให้น้องทำรายการวิชาการเตต้องรุ่งโรจน์ชัชวาลแน่นอน <laughs> อ่ะออฟเรื่องออฟซื้ออะไรให้นะ
ออฟเนี่ยคือมันอ่ะตอนผมเคย อยู่ใช้ชีวิตอยู่กับมันมาแต่ก่อนมันก็เลยรู้จักกันดีครับเพราะฉะนั้นมันก็เห็นผมกินจุกข้าวสาลีแล้ววันนั้นอ่ะมันก็เลยพยายามจะซื้อให้ผมแต่มันดันซื้อผิด
มัน
มันซื้อผิดมันซื้อเป็นอัน มันซื้อเป็นลำข้าวสาลีซึ่งโอ้โหกินแล้วไอออกมาไม่หยุดเลย
เพราะว่าเตชอบกินจมูกข้าวมากกว่าลำข้าว
ลำข้าวมันจะเป็นผงๆมันเหมือนแป้งมากกว่าแล้วพอไปใส่ในน้ำนมที่ผมกินปกติมันไม่ละลายไงแล้วผมกินผมก็ได้ไอ
มันก็เลยลอยอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็เลยลอยแล้วก็กินแล้วก็ไอแขกๆออกมาซึ่งแบบ
ไอ้แขก
อยากฝากเรียนไปบอกเอาว่ามันผิดนะแต่ว่า
เขาบอกว่าคนมีรายการ Healthy with เต ตะวัน
ไม่แต่ว่าผิดแต่ว่าก็กินมันก็มีประโยชน์เหมือนกันแต่ว่า
เขาถือว่าเพื่อนหวังดีแหละจริงๆแล้วอะ
ใช่เป็นผลดี ซึ่งจริงๆตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยที่ผมยังไม่เป็นโรคนิ่วอะไรก็เพราะผมกินอันนี้ของออฟเพราะมันป้องกันพวกโรคนิ่วแล้ว
แต่พี่เป็นนิ้วนะ
ได้ก็พอกินอันนี้แต่ว่า
พี่ชาเต ตะวันน่ารักไหมคะ
เขาบอกอันนี้ก็ดีนะครับรำข้าวหอมมะลิแดงซ้อมมือเนี่ย
อะไรอะ
อันนี้เป็นอันที่ดี
มันก็คือเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันคือขาวแต่มันคือแดงเหรอแต่อันนี้มันคือไหม
แต่ว่าประเด็นคือที่ผมอ่ะกินกับนมอ่ะมันใส่พวกนี้มันเหมือนมันผงแป้งมันจะไม่ค่อยละลายในนมไงผมก็เลยไม่กินผมก็เลยเลือกกินไปสองอันนี้ อันนี้นะครับที่ผมข้าวสาลีมันหอมมากแล้วยิ่งได้ งาเนี่ยจุดเด่นของงาคั่วป่นคือป่นแล้วมันจะยิ่งหอมขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นงาเป็นเม็ดแบบเนี้ยมันจะต้องไปกรอบๆเองในปาก เราจะต้องใช้ปากกรอบๆให้มันเองมันจะเป็นเม็ดๆหมายถึงว่าเราจะต้องเคี้ยวๆบดเองไงแต่ว่ามันจะไม่หอมเท่าแบบนี้
ปากกรอบๆคืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่ถืออยู่คือซื้อหรือเปล่าเขาถาม
ซื้อ
ซื้อ
ที่จริงซื้อไปตุนที่บ้านเยอะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนทำไม่เชื่อ
นี่ชงกินกับนมอย่างเดียวเลยเหรอ
กินกับนมบ้างโยเกิร์ตบ้าง นมถั่วเหลืองบ้าง
<laughs> ดูเป็นคน healthy จัง
และประเด็นคือวันนั้นที่ออฟซื้อออฟไม่ได้ซื้อแค่นี้ครับ ออฟซื้อน้ำผึ้งขวดใหญ่มาให้อย่างนี้ในงานรับปริญญา
เออเออเออจำได้
แต่ผมชอบนะเพราะมันเป็นสิ่งที่ใช้ได้จริง
เขาถามว่าชงกับอย่างอื่นได้ไหมชงกับนมร้อนๆอย่างเดียวเหรอ
ชงกับนมอะ ชงไปคืออะไรก็ได้ที่เป็นของเหลวแต่ว่ามันเข้ากับนมไง
จริงๆมันชงกับแบบพวกแบบโอวัลตินอะไรเงี้ยนั่นเออพวกโกโก้อะไรเงี้ย
เก็ตปะ เออเออโอ้นี่ก็จะยิ่งเข้าแต่ว่าพี่อ่ะ แบบกลัวพุงใหญ่ก็เลยไม่ค่อยได้โอน เดี๋ยวขอเปิด
เขาบอกว่าพี่กวางแต่ละคนแต่คนละสไตล์เลยพี่กวางเก่งมาก จริงเคยพูดกับเตว่าพี่ดูน้อง12คนพี่จะต้องมีการรับมือ12แบบเก่งปะ
ใช่
อติพันธ์อัธพันธ์ไลฟ์อยู่เหรอเหรออ๋อนั่งมองเฉยๆคืออะไรอ่ะจิน
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอบอกถึงข้าวสาลีบันทึกมานี้ก่อนครับพี่กรณ์ขอพูดให้
เตไม่ยอมจบเลยนะเห็นไหม
โอ้ยหนึ่งเข้ามาละไม่นึงนะ
อ่ะ
สวัสดีครับน้องสลาน อยู่กูเม่ครับ
เหมือนพี่ตุล
ก็เนี่ยมาหาก่อนได้ไหมก็เดี๋ยว
ก็จำได้บ้างนะคะที่เตพูดเพราะมันพูดบ่อย พุงใหญ่ขึ้น พี่เตตัดผมจ้ะเพิ่งตัด
โอเค มีอีกอันนึงแนะนำครับแต่ผมอ่ะเลิกกินเดี๋ยวมันมาหาที่นี่
อยู่ไหน อ้าว
มีอีกอันนึงแนะนำแต่ผมเลิกกินไปแล้วมันชื่อว่านมผึ้งซึ่งผมว่ามันมีกลิ่นเหม็นเหม็น
ไหนไหน
เหม็นคาวนิดนึงอ่ะผมไม่รู้แต่ว่ามันเขาบอกมันประโยชน์มากอยู่
พี่การไปวันเกิดเพื่อนค่ะ เหนื่อยค่ะ <laughs> พี่วิเต ตะวันเหนื่อยเหมือนกันค่ะ
นี่
พี่กวางดูแล 12
อันนี้เดือนห้าเห็นไหมครับ
เดี๋ยวนะขอโนนเนาะ อ๋อผิดกล้องแป๊บนึง
เดือนห้า
เดือนห้าอันนี้คือดีหรือไม่ดี
เดือนห้าคือเข้มข้นครับ
อ๋อ ไหนคือสิ่งที่ซื้อเหรอ อยู่ไหนอ๋อ ของขวัญวาเลนไทน์ที่เหมาะกับเตคือกระเป๋าดอยคำแล้วแหละ <laughs> กระเช้าดอยคำ
ใช่ครับผมชอบ ไม่คือเดี๋ยวนี้ของคือเดี๋ยวนี้อันนี้จริงๆคือแบบผมอ่ะ ใช้ชีวิตเติบโตมากับปู่กับย่าเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ
เตมีเสน่ห์มากเวลาพูดที่เรื่องที่ตัวเองชอบ
ขอบคุณครับ ไม่เพราะว่าผมมาอยู่กับปู่ย่าผมก็เลยกินอาหารแบบเป็นพวกอาหารไทยๆ
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยเป็นแล้วคือหมายถึงว่าปู่ย่าไม่ค่อยกินของหวานไงก็เลยเติบโตมาพอไม่กินของหวานนะมันก็เลยไม่ชอบไปเองอ่ะหมายถึงว่า
อืม
กินของคือแบบของหวานกินไม่กี่อย่างอ่ะกินแค่บราวนี่บลูเบอรี่ชีสพาย
อ่าอ่า อ่าโอ๊ย
แล้วก็บัวลอยนมสดแค่นี้
ทำไมบลูเบอร์รี่ชีพายมาไงวะงง
ก็เป็นของหวานที่ชอบไงสามอย่าง
อ๋อ
แต่ก่อนเด็กๆชอบกินเฟอร์เรโรโรเชอร์มากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพุงใหญ่
ไลฟ์มีสาระมากวันนี้
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู
ใจกินน้ำมะเขือเทศไหมคะห
น้ำมะเขือูเทศชอบครับชอบแต่ว่าขอให้ดูอย่างหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากกับชีวิตคือโกโก้ครับเดี๋ยวนี้ผมเลิกกินโอวัลตินไปเพราะว่ากินโกโก้แทนเพราะว่าโกโก้อ่ะมันมีสาร antioxidant เยอะมากๆและที่สำคัญโกโก้ที่จะเป็นอย่างนั้นได้ต้องเป็นโกโก้100%ซึ่งผมเลือกยี่ห้อ อีกอย่างหนึ่ง
ไม่ได้ไม่
อันนี้พี่ ขอก่อนจะไปถึงโกโก้เอานี้อันนี้อันหนึ่ง
อัลมอนด์ชอบกิน
อัลมอนด์เนี่ยพี่มาร์ทแนะนำมา
มาร์ทแนะนำมาว่าต้องกินอัลมอนด์
ว่าต้องกินแบบวันละ6 เม็ดผมก็เลยกินตามแต่ผมกินแล้วมันติดลมบนเลยกินวันละ20
กินมันหก
เม็ดเลยหมดเร็วมาก
ติดลมบนนะ สรุปว่าเอาเหรอ ส่งกระเช้าด้วยคำไปให้ได้ไหม กินโกโก้อ้วนไหมคะเขาถาม
นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูอันนี้
มันมีโกโก้แบบที่ไม่อ้วนด้วย
อันนี้อาจจะแพงหน่อยคือ245 บาทแต่ว่ามันคือ unnatural unsweetened ป่ะเออใช่ก็คือ
ทำไมวะ
อันนี้คือแบบถ้าชงกับน้ำเปล่าเดียวแทบจะกินไม่ได้เลยเพราะมันขมมากมันแบบแต่มันดีต่อสุขภาพแบบมากๆมันเป็นสารที่รุนแรงเหมือนกับว่าทรงพลังมาก
อืม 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 พูดอย่างเดียวพอ
แล้วมันก็
เออ
ฟังก่อน
เออฟังอยู่
มันเป็นสารที่แล้วมันทำให้ช่วยชะลอความแก่ครับ
อืม
ทำให้หน้าทำให้เด็กแล้วก็ทำให้อ๋อที่สำคัญทำให้อารมณ์ดีผมถึงอารมณ์ดีไง ใช่เพราะกินโกโก้นี่แหละ
อารมณ์ดีแค่ไหน <laughs> นะ
ก็หัวเราะได้ตลอดเลย
เป็นไงคะไลฟ์ของเต ตะวันและไลฟ์ของการเตตะวันต่างกันแค่ไหน <laughs> อุ๊ย พี่เตพูดเร็วเหมือนจุมพลเลย
หมดเลยนะ
เหมือนจุมพลทำไมต้องกินแอลมอนด์วันละ6 เม็ดคะ
มาร์ทบอกมาคืออาจจะเปลือง
<laughs> ก็เลยไม่ให้กินมากกว่า6
<laughs> แต่ว่าแต่มันกินแล้วมันจะติดจริงๆเพราะแต่ที่สำคัญอ่ะ กินอัลมอนด์เนี่ย เลือกได้แบบนี้ก็จะดีอันนี้คือแบบ natural คือ ไม่ใส่เกลือ
ทำโทรมาแล้ว
ดูอันไหนโทรมายัง ไม่ใส่เกลือก็คือถ้ามีใส่เกลือ เกลือมันจะมีโซเดียมเยอะครับเกลือจะมีโซเดียมเยอะแล้วทีนี้มันทำให้บวมน้ำได้
อืม
แล้วกินเค็มมากมันจะไม่ค่อยดีใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็กินแบบ
ก็คือ low sodium นั่นแหละ
natural
ถูกไหม
กินแบบ natural แบบอบธรรมดา อันนี้เป็นอีกอันที่ผมชอบมาก นมถั่วเหลืองยี่ห้อซิล แต่ว่าถ้าใครชอบกินรส คือเกลือฮิมาลายัน
อืม
มันเป็นเกลือสีชมพูครับ
แล้วหาได้ที่ไหนนะเต
หาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ก็มีแต่ว่าให้ดูนี่ก่อนอันนี้
เอาจริงเหรอ ฮิมาลายัน
เกลือฮิมาลายันมันจะเป็นเกลือสีชมพูครับเพราะว่า
แล้วมันมีสรรพคุณอะไร
มันจะไม่ใช่มีแค่โซเดียมเกลือฮิมาลายันเนี่ยมันจะมีแบบแร่ธาตุอย่างอื่นอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นมันจะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าพวกเกลือสิบเท่าเลยครับแพงอันนี้ประมาณ200
แพงไหม แพง
100 200
แล้วมันคือหมายถึงเอาไปปรุงอาหารได้ปะ
ก็ไปปรุงอาหารได้แต่ก็จะเปลืองเงิน
อ๋อหมายถึงว่าทำอย่างอื่นได้ปกติมันเกลือทั่วไป
ใช่เอาทำทุกอย่างได้ปกติแต่ก็คือเปลืองเงินเฉยๆมันแพงด้วย
อ๋อแล้วมันเป็นเม็ดใหญ่ๆปะเกลือ
เดี๋ยวพาไปดูมันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆสวยมากเลยมันชมพูแบบชมพูประมาณ iPhone อะชมพู rose gold อย่างเงี้ยเลย
หู
เดี๋ยวพาไปดู
เขาบอกว่าคือสาระเกินไปไหมเพิ่งเคยดูไลฟ์สาระเป็นครั้งแรกวันนี้เป็นรายการไลฟ์สาระนะคะ พี่ความกันเราเห็นไลฟ์นะ ว้ายเราเจอเป่าเป่า
สวัสดีครับ
งา น่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเป่า
มา
ฮัลโหล
นี่ครับงานกับพี่กวางเข้ามา
เราอยากถ่ายรูปกับน้องเปาเปา พี่แต่เดี๋ยวถ่ายรูป
ไปแล้วพี่เดี๋ยวไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
bye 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 เจอกัน ว้าว โชคดีจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้ เจ๊เป่าเจ๊เป่า โชคดี
ไปพักเจอไหม
ทิ้งน้องเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วนะ เราเอาปกครองมาฝากเมื่อกี้ bye bye เดี๋ยวเจอกัน พี่เต bye bye ก่อน
เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาไลฟ์ต่ออีกนะครับ
bye bye ค่ะ